อ้าวส่งตัวอย่างให้ได้พูดด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
<chuckles>
อันนี้คือมะม่วงปั่นนะคะ
โอ้
เป็นมะม่วงปั่น
เลิศมาก
กินอะไรเนี่ยกินมะเขือด้วย
อืม
แต่ว่า
เลิศที่สุด อาจารย์เราให้เราตื่นให้เราตื่น ย่างเมื่อย
สวัสดีค่ะ
<chuckles> เฮ้ย
แฟนคลับแฟนเพจท่านดร yasothara
แฟนใครอ่ะหล่อจัง
สุดยอดสุดยอด อร่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สุดยอด
อ้าว
เอาได้แล้วเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
โอ้โห
เปียก
กินแค่อยากอีกกินอีกจานนะ
โอ้อย่างนี้สั่งถ้วย
โอ้
โอ้
เดียวกินได้วันหนึ่ง
ต้องห่อไปกินที่ห้องไหม
โอ้ ปกติ ฉันว่า เธอน่ะควรต้องกินเพราะปกติเธอกินเยอะ
อืม
ปกติเธอกินเยอะอยู่แล้ว
โอ้น่าเดินเรื่อยอยู่เนาะกินแต่เส้น
พรุ่งนี้เราก็ไม่ได้กินใช่ไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่ค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้
กินเส้น
ตื่นแต่เช้าใส่บาตรแล้วก็ไปเลย
กินเลย เออใส่บาตรแล้วก็ออกไปไอ้ ตะเบิงเวลาเขาออกอยู่แต่มันได้อยู่ได้เฟอข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวไปกินเฟอเวียดนาม
เธอมาเอาขึ้นรถเวลาเท่าไหร่10 โมงใช่ไหม
ขึ้นรถไฟ10 โมง
10 โมง
อืม
แล้วต้องออกจากนี้9 โมง
รถไฟ10 โมงแต่ออก 9
ออกจากนี่9ใช่ไหม
ใช่
ออกก่อนน้อยๆเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
9 9คือต้องออกเลยนะ9คือต้องออกเลยนะ
ออกก่อน
อาจจะก่อนก็ได้ใช่
ใช่
เดี๋ยวเบิ่งเวลาใหม่
ไหมแต่
ๆต้อง
8:45ไป
เอ๊ะถ้าฉันจำไม่ผิดมันคือ 10
เขาตักบาตรแป๊บเดียว
มัน 10 โมงครึ่ง
10 เออ
เออ9 โมงนั่นแหละออก
เผื่อไว้ แต่ว่ามันมีรถมานัดมารับรอบ9โมงบ่ต้องเช็กดีๆ
เขาโทร
อาโอเค
เขาให้โทร
โอเค
อืม
ว่าคุณพี่พรุ่งนี้รอบ9โมงหรืออย่างน้อย9โมงครึ่งมานะคะพวกหนูรอ
อืม
ว่ากันไป
อันรถไฟที่เราจะไปขึ้นเป็นเที่ยว11:40
มาว่าแล้ว 11:40 เที่ยงพอดี
11 โมง
อ๋อ 11:40
อืม
ฉะนั้น
มันก็ไป 9 โมง
เห็นไหมตำรวจโทรมา
10ก็ทันเนาะ
ตอนแรกอ่ะ
10 กะทัน
โอ้ได้กินข้าวเปียกอยู่ได้กินเฝ
อืม
นอนอิ่มอยู่
อยามเช้าอยู่อืม
แปลว่าเราลุกขึ้น7-8 โมงเรากินอะไรที่นี่ก่อนก็ได้เนาะ
ตักบาตรแล้วก็กินข้าวได้
ทันอืม
อืม
มีเวลาเหลือ
ตักบาตรแต่เช้า
หากินก่อน
ใช
อืม
่
ได้สั่งชุดตักบาตรไปยัง
บ่ทันได้สั่งอยู่นี่กำลังสิถามเธอว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้มีชุด